ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกับครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic วันนี้เรามากันในหัวข้อสวหมดวาระแล้วแต่ใช้งบ แปดสิบเอ็ด ล้านไปดูงานต่างประเทศเพื่อ เพื่อมาดูกันว่า เขา เอ่อสวเนี่ยจะหมดวาระวันที่สิบ พฤษภาซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่สิบเก้าเมษาก็คืออีกประมาณยี่สิบวัน ก็จะหมดวาระแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีข่าวมาว่ามันมีงบที่ไปดูงานต่างประเทศ ดูไปดูมาเนี่ยดูจนหมดวาระแล้วก็ยังดูอยู่นะก็เลย มาเป็นข้อสงสัยว่าตกลงดูเพื่อ นะฮะมาดูกัน อย่างแรกเลยขอบคุณภาพและข่าวจากเพจกรรมกรข่าวด้วยนะครับ เอาละนี่ก็คือเพจกรรมกรข่าวก็มีข่าวออกมาบอกว่าอ่ะกลางตารางบินสวหนีร้อนเทงบแปดสิบเอ็ดล้านบินคึกทริปยุโรปเอเชียอ้างดูงานทำประโยชน์ให้ประเทศสวบุญสร้างบอกเหมาะสมไม่ได้ทุจริต ปัดเที่ยวทิ้งทวนก่อนหมดวาระด้านเสรีจวกเตือนแล้วไม่ฟังโยนใครไปให้ชี้แจงสังคมกันเองโอดอุตส่าห์เปิดอภิปรายหนึ่งห้าสองหวังกู้ภาพสวดีมีประโยชน์มู่แต่มาตายน้ำตื้นเพราะเรื่องนี้ เอาละทีละประเด็นทีละประเด็นเลยดีกว่ามาดูดีกว่าว่ากำหนดการงบสวบินไปดูงานเนี่ยมีอะไรบ้างเอาง่ายๆไม่ต้องไปสนใจว่าใครไปดูงานสรุปมันคือสวทั้งหมดแหละนะก็มีอ่าส่วนหนึ่งไปเที่ยวจีนฟินแลนด์สวีเดนนะก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกพฤษภาคมซึ่งหมดวาระไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังดูงานอยู่นะอ่ายี่สิบเจ็ดถึงสาม อ่ามิถุนายนนะฮะนี่ก็หมดวาระไปแล้วแต่ก็ยังดูอยู่ แล้วก็ ไปออสเตรเลียสโลวีเนียโครเอเชียก็คือพิจารณาเตรียมความพร้อมหรือไม่อยากจะบอกนั่นแหละ อ่าแล้วก็มี เยอรมนีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ฟินแลนด์สวีเดนนะวันที่สิบเก้าถึงสิบสามเมษายนก็คือไปแล้วก็คือวันวันนี้คนนี้ก็น่าจะไปกันแล้วแหละ <laughs> อ่ะก็คือเอาง่ายๆก็คือแบบอ่ะไปวันที่สองถึงเก้าฮะคาซัคสถานกับจอร์เจียมีวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบสามพฤษภาโครเอเชียนู่นนี่นั่นนู่น แล้วก็ไปนิวซีแลนด์วันที่สิบหกเมษาถึงวันที่สามพฤษภา เอาเป็นว่า เท่าที่เห็นเนี่ย มันก็มีหลายๆวันที่ ไปทั้งๆที่หมดวาระไปแล้วแล้วมันจะไป สร้างประโยชน์ให้ประเทศได้ไงวะเพราะมันหมดวาระไปแล้วอะเข้าใจไหมเออแต่เขาก็ไปเว้ย ก็อ่ะ มาดูกันทีนี้มันก็มีคนไปถามสวท่านหนึ่งก็คือสวบุญสร้างนะเขาก็บอกว่า อ่าการ เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเขาได้ไปเพราะเป็นการใช้งบประมาณเพื่อหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต มันมันจะหมดวาระแล้วมันจะทำงานได้ไงอ่ะ อ่ะไม่ได้มากมายอะไรนะแปดสิบเอ็ดล้านเขาบอกไม่ได้มากมายเพียงแต่จำนวนคนมันเยอะไม่ใช่เรื่องทุจริตอะไรนะฮะ เออ <laughs> ไม่ได้บอกว่าทุจริตแต่บอกว่ามันมันไม่ควรอ่ะมันสิ้นเปลืองอ่ะเออมันไม่ได้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งไงตนมองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วคนปกติทั่วไปเขาไม่ได้คิดอะไรอันนี้หาว่าเราไม่ปกติอีก เพราะเป็นงบปกติมาตั้งนานแล้วอ๋อก็คือช่วงโควิดก็ไม่ได้มีการเบิกใช้อ่ะมามาประเด็นตรงนี้นิดนึงที่เขาบอกว่าเพราะเป็นงบปกติมาตั้งนานแล้วเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยก็คือ ผมเห็นด้วยตรงที่ว่ามันมีการ งบไปดูงานแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไปเที่ยวอะแหละผมก็เคยผมก็เคยทำงานในในองค์กรราชการแล้วมันก็มีงบไปดูงานนี่แหละทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันไป ดูงานจริงๆแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่เหลือมันก็คือไปเที่ยวแหละงบดูงานเท่ากับงบไปเที่ยวนะครับดูงานมันไม่ได้ดูงานจริงๆหรอกนะครับมันมันดูงานกระกระจึงนึงอ่ะที่เหลือมันไปเที่ยวเท่านั้นแหละดังนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าประเทศ ที่เขาเจริญเจริญแล้วนี่เขาไปดูงานยังไงให้มันแบบ คุ้มค่าภาษีประชาชนเหมือนกันเนาะ ก็เลยเอาเป็นว่าไอการดูงานเนี่ย มันเชื่อยากอะว่ามันไปดูงานอะมันก็ไปเที่ยวแหละอ่ะพูดต่อเขาบอกว่าเมื่อถามว่าสวชุดนี้จะหมดวาระในเดือนพฤษภาคมนี้แต่การนำไปหาข้อมูลต่างประเทศจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรเอออันนี้ก็ก็เป็นคำถามที่หลายคนก็ต้องถามพลเอกบุญสร้างบอกว่ามนุษย์เราไม่ใช่จะหาวันนี้แล้วได้ใช้พรุ่งนี้มะรืนนี้ อ๋อก็คือไม่ใช่ว่าแบบไปเที่ยวแล้วจะได้ใช้ เร็วๆนี้อ่ะข้อมูลที่จะนำมาเป็นการสร้างความรอบรู้ที่จะใช้ในอนาคตเป็นการลงทุนด้านสติปัญญาที่สามารถทำได้ทั้งชีวิตแล้วมันแล้วมันสร้างผลประโยชน์ให้ชาวบ้านชาวช่องได้ไงวะ อันนี้คืออันนี้คือคือแถแหละเหมือนก็คือแถแถได้แหละมันมันยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องไปเที่ยวโอ้ใครจะมาพูดล่ะครับว่าเอาเงินเอาเงินภาษีไปเที่ยว เราเน้นไปดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์จริงๆบางคนอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เขาไม่ได้อยากไปเที่ยวจริงๆไม่ไปก็ได้นะมันก็มีสวหลายคนที่เขาไม่ได้ไปเนาะอันนี้ก็คือแบบ บอกว่าไม่ได้อยากไปเที่ยวแต่ก็ไปเนาะเออก็ย้อนแย้งดี อ่ะทีนี้มันไม่ได้มีคนแค่เห็นด้วยนะสวที่เห็นต่างก็มีนี่ก็คือสวเสรีนะฮะเขากล่าวว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยมานานแล้วและไม่เห็นด้วยมาตลอดแต่การเดินงานไปดูงานต่างประเทศครั้งนี้ไม่ได้ไปทั้งหมดนี่ไงมีเพียงบางคณะและบางคนก็ไม่ไปและได้ส่งเงินคืนคลังไปแล้วนี่ไงดังนั้นมาอ้างว่าไม่ได้ ไม่ได้อยากไปเนี่ยอันนี้คือมันดูแบบเชื่อยากนิดนึงเนาะจริงๆไม่ไปก็ได้เขาก็ คนมันอยากไปก็อ้างนู่นอ้างนี่อ่ะอ่ะเช่นตนนายสถิตนายคำนูนนู่นนี่นั่นก็คือเอาง่ายๆก็คือมีหลายคนที่ไม่ได้ไปอ่ะเออใช่ไหมมันไม่ได้เห็นด้วยกันทุกคนคนไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ไป นายเสรีกล่าวว่าเหตุผลที่ตนไม่เห็นด้วยเพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องการเมืองที่ต้องระมัดระวังการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเมื่อเราจะตรวจคนอื่นไม่ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างขอบคุณครับ อ่าซึ่งตนยืนยันหลักการนี้มาตลอดจ้ะ ส่วนเหตุผลว่าไปดูงานนั้นตนฟังไม่ขึ้นเออใครฟังขึ้นนี่ขนาดสวด้วยกันเองที่แบบว่าถูกเลือกมาจากองค์กรเดียวกันเขายังไม่เห็นด้วยกับคุณเลยนะ เพราะสวจะหมดวาระเดือนหน้านี้แล้วจะไปดูอะไรนี่ไง นี่นี่คือตัวแทนหมู่บ้านเลยนะเนี่ยเขาพูดแทนใจประชาชนทุกคน อ่าตอนตนทำรายงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศเคยเสนอว่าควรจะยกเลิกการตั้งงบประมาณให้สวไปดูงานต่างประเทศสุดท้ายเรื่องก็เงียบหายไปเพราะว่าเขาอยากจะดูแหละก็เลยเรื่องเงียบไงยังยังไม่จบ เอ่อกล่าวต่อว่าส่วนที่อ้างว่าสวทำมาห้าปีไม่ได้เดินทางไปไหนช่วงโควิดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องห้าปีหรอกทำงานตลอดชีวิตก็ไม่ควรเอาเงินประเทศไปใช้นี่ไงถ้าหากจะไปใช้ก็ควรไปใช้เงินส่วนตัวอ้าวโหแต่เงินส่วนตัวก็มาจากภาษีพวกเราอยู่ดีแหละ <laughs> เออไม่มีใครเขาว่าสวเงินเดือนเยอะแยะนั่นไงเออใช่เงินเดือนเยอะแยะจริงเสียดายมากเลย ก็ควรจะเอาเงินส่วนตัวนี้ไปจะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้านปัญหามันอยู่ที่ว่า มีการเอาเงินภาษีประชาชนไปใช้โอ้เพิ่งจะมารู้สึกเหรอพี่ เออยิ่งตอนไปช่วงจะหมดวาระแบบนี้ยิ่งเป็นปัญหาหลักตนก็เคยเตือนไปแล้วว่าจะโดนตรวจสอบและเป็นประเด็นแต่เขาไม่สนใจก็เลยปล่อยไปปล่อยจอยอะเนาะ เอ่ออุตส่าห์พยายามให้ภาพสวชุดนี้มันดีด้วยการเปิดอภิปรายทั่วไปให้เห็นว่าสวยังมีประโยชน์ มีคนเห็นว่าสวมีประโยชน์สวชุดเนี้ยมีประโยชน์เพราะเปิดอภิปรายหนึ่งห้าสองด้วยหรอ เอ่อแต่ก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ระมัดก็ระมัดระวังกันเองก็แล้วกันเออออกแนวไม่พอใจประมาณว่าอยากจะห้ามแหละแต่ห้ามไม่ได้ <laughs> เออ เอาล่ะทีนี้ประเด็นที่ผมผมคงไม่มานั่งเถียงหรอกว่าตกลงไปดูงานหรือไปเที่ยวนะฮะผมว่า อ่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ผมว่ารู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าว่าเขาไปเที่ยวว่าเขาเอาเงินภาษีไปดูงานหรือไปเที่ยวนะครับผมคงไม่ไม่มาวิเคราะห์เรื่องนั้น ผมมาวิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงเสียงแตกดีกว่าทำไมเขาถึงเห็นไม่ตรงกันดีกว่าเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยสวเนี่ยก็ นายบอกหันซ้ายก็หันซ้ายนายบอกหันขวาก็หันขวารอบนี้เสียงแตกนะอ่ะก็คือผมมีความรู้สึกว่าสวที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาออกแนวแบบ ปล่อยจอยแล้วอะเออปล่อยจอยสวไปเที่ยวนี่คือแบบ ก็จะเที่ยวอะทำไมอะมีอะไรเปล่าอะไรอย่างงี้ส่วนสวที่ไม่ไปเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า มองการไกลไงคือคือเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของการเมืองไงว่าเฮ้ย ช่วงนี้มันใกล้ที่จะเลือกตั้งสวแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอย่างอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปอะคลิป อ่าว่าเราจะได้สวแบบไหนเนี่ยไปดูกันได้ก็คือสวที่ไม่ไปเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้ายังจะสร้างเรื่องให้ประชาชนไม่พอใจในช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้คนไปสมัครสวเยอะขึ้นนะซึ่งมันก็จะทำให้สว จัดตั้งมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยลงไงมีสวที่แบบ อ่าสวออร์แกนิกเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็สว สองร้อยห้าสิบเขาก็คงไม่อยากให้มีสวออร์แกนิกมากมายมั้ง ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็เลยต้องเถียงกันซึ่งสวที่ไปที่เขาไปอ่ะเขาก็คงจะไม่สนใจอ่ะ no สน no care โหเรา มันไม่รู้ก็คือปล่อยจอยอ่ะเออแต่สวบางคนก็อาจจะยังไม่ปล่อยจอยไงอาจจะยังแบบว่ายังยังนึกภาพถึงอนาคตอยู่อะไรอย่างงี้ซึ่งสวเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งจะมาเสียงแตกนะ ก็มีเสียงแตกมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องประเด็นแบบเอาเพื่อไทยไม่เอาเพื่อไทยอะไรเงี้ยตอนอภิปรายหนึ่งห้าสองไงซึ่งมันก็มีสวที่ออกมาบ่นๆว่าแบบว่าเฮ้ย ต้องเอาเพื่อไทยไว้นะ ถ้าไม่เอาเพื่อไทยอ่ะใครมันจะมาหยุดก้าวไกลวะ มันก็ต้องเอาเพื่อไทยรู้เดี๋ยวเพื่อไทยไม่ได้ดีเดี๋ยวมันก็ต้องเอาคุณจะเอาเพื่อไทยหรือจะเอาก้าวไกลคุณเลือกเอาเนี่ยมันก็มีสวพูดแบบนี้นั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีสวที่ออกมาบ่นบ่นว่าไม่เอาเพื่อไทยถูกไหมเออสวมันเสียงแตกนะซึ่งซึ่งผมว่าไม่ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนผึ้งแตกรังอ่ะหัวโจกเขาไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วสวก็ต้องแบบ คุยกันเองว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่มีคนคุมอ่ะมันก็ ก็แล้วแต่จะคิดอ่ะคือนานาจิตตังอ่ะจริงๆนานาจิตตังเป็นเรื่องดีนะมันทำให้แบบเกิดความหลากหลายทางความเห็นแต่สำหรับสวเนี่ยผมว่า ความเห็นสวชุดนี้เนี่ยไม่ว่าซ้ายหรือขวาเนี่ยผมว่าก็ดูดูประชาชนไม่ได้วินน่ะประชาชนไม่ได้อยู่ในนั้นเท่าไหร่ก็ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือนั่นแหละก็เหมือนเหมือนเอาเงินประชาชนคนละบาทไป ไปเหมือนไปเที่ยวอ่ะเออแต่ว่าถ้ามองในแง่ดี มันก็อาจจะเป็นกระแสที่แบบ ตีขึ้นมาให้แบบ คนไปสมัครสวเยอะขึ้นไงสมัครเพื่อโหวตอ่ะเออแล้วมันก็อาจจะทำให้ อ่าคนที่เป็นสวออร์แกนิกเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นในสภาซึ่งมันก็จะทำให้ อ่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้โดยเร็วมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตนะเวลามองก็ต้องมองสองด้านใช่ไหมมองด้านดีอย่างเดียวมันก็โลกสวยไปมองด้านลบอย่างเดียวก็มืดเกินนะฮะแล้วก็ต้องมองสองมุมอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะวันนี้ก็ น่าจะมาสั้นๆเนาะไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายวันนี้มาชิวๆนะก็ เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย